การงานธุรกิจการเงิน ความรักสุขภาพ เพื่อนร่วมงาน เจ้านาย รวมถึงโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไร ขอเชิญมาร่วมพิสูจน์ความแม่นยำที่น่าหลงไหล และน่าพิศวงของการพยากรณ์ดวงชะตา ด้วยการเปิดไพ่ยิปซี หรือไพ่ทาโร่ โดยคุณจะได้รับคำตอบ ได้รับคำแนะนำในการแก้ไขปัญหา อุปสรรคต่างๆ และคำเตือนต่างๆ เพราะทุกเรื่องราวมีคำตอบ และทางออกสำหรับคุณเสมอ อย่ารีรอที่จะมารับฟังคำพยากรณ์ดวงกับพวกเรานะครับ สวัสดีครับผมนายทิวทัศน์ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับ ปลายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวราศีพิจิกหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบสี่ ธันวาคม หรือผู้ที่เกิดตรงกับลัคนาในราศีพิจิกด้วยนะครับดูประกอบกันได้ด้วยนะครับ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์แบบเห็นหน้าเห็นตาครั้งแรกๆนะครับก่อนหน้านี้พยากรณ์กันแบบ เห็นแต่หน้าไพ่ได้ยินแต่เสียงพ่อหมอนะครับมีแฟนคลับนะผู้ติดตามก็คอมเมนต์นะมาว่าเดี๋ยวจะเห็นหน้าพ่อหมอบ้างนะครับก็เหมือนกับที่หน้าปกแล้วก็ที่โปรไฟล์ของของช่องนั่นแหละนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็บวมๆเนาะก็เลยไม่ค่อยอยากจะออกกล้องนะครับห่างหายกันไปนะครับในการพยากรณ์ไปไปถึงหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับเนื่องจากว่าผมเองก็ทำงานประจำอยู่นะครับก็มีภาระงานเยอะนะครับแล้วก็ยุ่งมากก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำคลิปนะครับตอนนี้ก็ มี การจัดสรรเวลาดีขึ้นแล้วนะครับสัญญาว่าจะมาพยากรณ์มาพบปะทุกท่านนะครับแล้วก็ ช่วยในการให้ข้อมูลนะครับในการวางแผนในการดำเนินชีวิต ทุกๆเดือนนะครับแล้วก็ตอนนี้มี TikTok แล้วนะครับใครที่อยากจะดูดวงกันแบบสดๆก็ติดต่อ แอดไปได้นะครับไปติดตามได้รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ขอให้ชาวราศีพิจิกครับตั้งจิตเป็นสมาธิอธิษฐานในสิ่งที่คุณปรารถนาครับเราจะ ทำการสับไพ่นะครับให้ไพ่นั้นส่ง สารบางอย่างมาบอกเรานะครับมาเตือนเรา จากนั้น จะเลือกไพ่ครับหยิบไพ่ขึ้นมาสิบสองใบ สิบสองตำแหน่งครับเป็นตำแหน่งตามจักรราศีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครบเรียบร้อยนะครับ ต้องบอกก่อนครับว่าการพยากรณ์แบบนี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวราศีพิจิกนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงชะตาของท่านใดเป็นพิเศษครับ ขอเวลาวางไพ่แป๊บหนึ่ง ชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนธาตุน้ำนะครับแล้วก็เป็นคน ที่มีความเก่งในการดำเนินชีวิตนะครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตมากมายมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตอยู่ตลอดนะครับตั้งแต่เกิดเลยไม่ว่าจะ ตอนเด็กๆก็เปลี่ยนที่เรียนบ่อยอะไรเงี้ยครับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยโตมาก็เปลี่ยนที่ทำงานบ่อยอะไรเงี้ยมีมีมีเหตุต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเรื่องของของชีวิตความรักการดำเนินชีวิตการเงินการงานอะไรเงี้ยมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นเปลี่ยนเปลี่ยนเกินเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวได้ได้ดีถือว่าดีมากๆนะครับดีกว่าราศีอื่นๆด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่สตรองมากเลยนะสำหรับชาวราศีพิจิกเพราะว่ามีเรื่องราวเกิดขึ้นต่างๆในชีวิตครับมีความพลิกผันนะ เกิดขึ้นตลอดเวลานะครับก็เอาใจช่วยชาวราศีพิจิกให้หลังจากนี้เป็นต้นไปก็น่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นเนาะแต่ว่าช่วงนี้ชาวราศีพิจิกครับ มีเกณฑ์ที่จะมีความ เศร้าซึมความ ความเครียดนะครับความคิดมากเนาะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของอุปสรรคในการดำเนินชีวิต มาอีกแล้วเนาะมีอุปสรรคในการดำเนินชีวิตทั้งที่ เราคิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นอยู่แล้วแล้วก็เราเตรียมรับมือไว้แล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่มันไม่คาดคิดจริงๆนะครับก็จะเกิดขึ้นก็ให้มีสติระมัดระวังรอบคอบในทุกด้านนะครับ แต่ว่าตัวพลังงานของไพ่เนี้ยมาในทางทางดีนะดังนั้นก็อุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นก็แนะ แนะนำไปว่าเป็นเป็นมันเป็นโอกาสมากกว่าเนาะในวิกฤตมีโอกาสนะครับเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะมีการ ได้สร้างเนื้อสร้างตัวได้เป็นเจ้าของธุรกิจได้เป็น คนที่ตำแหน่งใหญ่โตสูงขึ้นนะครับมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เป็นคนที่ให้ความรู้ผู้อื่นบอกสอนความรู้ผู้อื่นอาจจะเป็นฝ่ายเทรนนิ่งให้กับบุคลากรนะครับหรือว่าตัวคุณเองอาจจะต้องมีการไปลง ลงเรียนอะไรเพิ่มเติมนะครับยกตัวอย่างเช่นเคยมีเคยมีเพื่อนผม เขาบอกว่าเขามีความเครียดว่า เขาต้องไปลงเรียนภาษาอังกฤษเพื่อที่ว่า เจ้านายอ่ะหัวหน้ามอบลูกค้า มอบลูกค้าฝรั่งให้อะไรเงี้ยครับ แล้วทีนี้ ปรากฏว่า เขาก็เลยมีความเครียดนะเนื่องจากว่ามีภาระมีภาระหน้าที่ มีภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยนะครับ ทำให้เกิดความเขามีความเครียดนะแล้วเขาก็ต้องไปเสียต้องไปเสียค่าเรียนพิเศษภาษาอังกฤษเพิ่มแล้วก็มันก็ราคาไม่ใช่ถูกๆอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าตัวผมเองก็มองว่า มันเป็นโอกาสที่เราจะได้พัฒนาตนเองนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง <laughs> มีพอดีมันมีข้อความเข้านะครับโอเคนะครับเดี๋ยวค่อยคุยกัน ประมาณว่า เป็นโอกาส นะแต่ว่าบางคนก็อาจจะบอกว่ามันทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยแล้วก็เกิดการอยากเปลี่ยนงานทีนี้ด้วยความที่ว่าอายุมากขึ้นอายุงานมากขึ้นเงินเดือนมันสูงขึ้นเขาก็เลยกดดันแบบนี้ครับเขากดดันให้เราต้องมีภาระหน้าที่มากขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้นหรือว่าป้อนงานหนักๆขึ้นให้เราเหนื่อยให้เราท้อให้เราอยากลาออกไปเองเลยครับมันเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งเนาะเงินเดือนมากเขาก็ไม่อยากจะจ้างนะครับ ต่อมาครับ ในส่วนของ อ่าคุณมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้วก็ที่สำคัญครับบางคนได้เป็นเจ้าของธุรกิจได้เป็น ได้เป็นอ่าเขาเรียกว่ามีความก้าวหน้าขึ้นใช่ไหมครับแล้วการเงินการทองคุณก็จะมีความก้าวหน้าขึ้นเช่นเดียวกันเพราะว่าความรับผิดชอบที่สูงขึ้นความก้าวหน้านะครับความความโดดเด่น ทางด้านหน้าที่การงานมันทำให้การเงินก็มากขึ้นตามไปด้วยนะครับเนื่องจากความมีตำแหน่งที่สูงขึ้นมีเขาเรียกว่าตำแหน่งสูงขึ้นมันก็ต้องเงินเดือนที่ปรับเพิ่มมากขึ้นหรือคุณมีทักษะที่จะหาเงินเพิ่มมากขึ้นจากความรู้ความสามารถของคุณแล้วสามารถที่จะมีความสุขได้จับจ่ายได้ซื้อของได้ได้มีความสุขกับตรงนั้นนะครับ ต่อมาครับ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับมอบหมายงานอะไรบางอย่างด้วยแล้วคุณก็มีความกระตือรือร้นที่จะทำดีนะครับแล้วก็ให้เพิ่มเติมเรื่องของการวางแผนนิดนึงนะครับให้เพิ่มเติมเรื่องของการวางแผน แล้วก็การการทำงานให้มันเป็น step เป็นขั้นเป็นตอนก็จะดีมากๆเลยทีเดียวแต่หัวหน้าแต่ว่าเจ้านายก็มีความชื่นชอบในผลงานของคุณนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเพิ่มการวางแผนในการดำเนินชีวิตอ่าแล้วก็ฝนก็กำลังจะตกนะครับ <laughs> ฟ้าร้องนะฮะไม่ทราบว่าได้ยินเสียงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราจะรีบดำเนินต่อไปให้เสร็จนะครับต่อมา ใครที่อยากจะลงทุนอะไรช่วงนี้อ่ามีเกณฑ์ที่จะได้ลงทุนอะไรบางอย่างนะครับซึ่งคุณก็มีหัวการค้าเป็นอย่างดีนะครับอ่าได้ได้หยิบจับอะไรบางอย่างแล้ว มีความงอกเงยมีความได้กำไรกำไรนะครับมีความประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับส่วนใครที่ลงทุนไปก่อนหน้านั้นแล้วก็จะมีความกำไรกำไรมีมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับในการเสี่ยงดวงก็มีการมีโชคด้านนี้อยู่เหมือนกันนะครับมีเกณฑ์ที่จะถูกนะก็ให้ซื้อให้พอเหมาะนะครับ ในส่วนของ บางคนที่ไม่มีโชคด้านนี้ก็ให้ไป หวัง ในเรื่องของการทำงานดีกว่าเนาะได้ชัวร์ๆนะครับทำดีได้ดีนะทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยนะครับ ก็ให้ขยันขันแข็งแล้วก็มีกำลังแรงใจสู้ต่อไปนะครับอยู่สู้ด้วยกันนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกในการเดินทางทั่วๆไปนะครับก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางไปและมีการหมุนเงินนะครับมีการหมุนเงินมีการได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่นะครับใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคาร อยู่ในช่วงนี้นะครับก็จะมีเกณฑ์ที่ได้งานเข้าเยอะเนาะเหมือนกับลูกค้าเยอะใช่ไหมครับแล้วก็เหมือนกับว่าบางคนได้ทำงานได้มีการงานที่เกี่ยวกับ ไฟแนนซ์เกี่ยวกับการให้กู้อะไรต่างๆนะครับ ประมาณว่า ได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ด้วยนะครับได้หมุนเงินได้เกิดกำไรกำไรนะครับเอาเงินมาต่อยอดเอาเงินมาลงทุนเพิ่มเติมนะครับการเดินทางไกลนะครับ เดินทางไปแล้วก็ จะได้ ไปแล้วเหมือนกับว่าเป็น เป็นผู้รู้นะครับเหมือนกับว่าคุณมีมีความ ก้าวหน้าขึ้นมีประสบการณ์ขึ้นก็เลยทำให้ส่งผลให้คุณก็ไปให้ความรู้กับผู้คนได้นะครับคุณก็ไปให้ เป็นวิทยากรใน อาจจะเป็นในบริษัทของคุณเองอาจจะเป็น มีคนมาจ้างคุณให้ไปเป็นวิทยากรให้ความรู้นะครับหรือตัวคุณเองเนี่ย จะเดินทางไกลไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นอะไรต่างๆเนี่ยคุณอาจจะต้องไปโรงเรียนอะไรเพิ่มเติมก่อนอาจจะไปเรียนภาษาเนาะเรียนภาษาเรียน พัฒนา skill พัฒนาทักษะให้คุณมีทักษะเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะก้าวหน้าต่อไปยังไงได้เนื่องจากว่าต้องมีความเตรียมความพร้อมก่อนเนาะถ้าคุณมีความพร้อมคุณก็จะสามารถที่จะ ไปสู้งานต่างที่ต่างถิ่นก็ไม่ไม่ ไม่เกรงกลัวไม่ ไม่ใช่อุปสรรคกับการที่จะทำงานในต่างที่ต่างถิ่นได้นะครับรวมถึงใครอยากจะทำงานต่างประเทศก็เหมือนกับคล้ายๆกับว่าคุณอาจจะต้องไปเรียนภาษาก่อนอะไรเงี้ยครับเป็นลักษณะนี้นะแล้วก็การทำงานในระยะยาวก็มีเกณฑ์ที่คุณจะเป็นผู้รู้เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับในที่ในสิ่งที่คุณทำอยู่เป็นคล้ายๆกับเป็นคนสำคัญขององค์กรเป็นหน้าเป็นตาขององค์กรของคุณที่คุณทำอยู่นะครับ รายรับของคุณ คล้ายๆกับว่า คุณรอจังหวะอะไรบางอย่างอยู่รอรายรับอะไรบางอย่างอยู่เนาะเนี่ยบางคนมีเกณฑ์ที่จะหมุนเงินบางคนที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่นะครับคือรอบางคนอาจจะยื่นยื่นกู้อะไรไว้เนาะอืมก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้อนุมัติผ่านในช่วงนี้นะครับแล้วก็ เป็นช่วงการรอจังหวะอะไรบางอย่างจะ การเงินก็ค่อยๆดีขึ้นเนาะช่วงนี้ก็รอไปก่อนแล้วก็ทำจิตใจให้สบายนะครับทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับ รายจ่ายค่อนข้างที่จะ มีพลังงานบวกนะครับคือจ่ายไปแล้วมันดีอาจจะเป็นการจ่ายไป คือก่อนหน้านี้ ในการเดินทางไกลนะบางคนไปโรงเรียนเพิ่มเติมอะไรบางอย่างแล้ว การเรียนอะไรมันก็ต้องมีการจ่ายฮะอาจจะต้องจ่ายเองลงทุนเพื่อตัวเองแล้วมันก็มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานเกิดขึ้นแล้ว เอามาต่อยอดเอามา ทำให้ธุรกิจหรือว่าการงานของคุณมันดีขึ้นได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ปรับเงินเดือนเงินที่สูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเงินค่าตอบแทนค่าเหนื่อยที่ดีขึ้นสูงขึ้นนะครับมีสวัสดิการที่ดีขึ้น ลักษณะนี้ คนที่โสดช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ สร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ make money กันนะครับ เอาจริงเอาจังในเรื่องในในในเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับความรักอาจจะไม่ได้โดดเด่นไม่ได้โดดเด่นไม่ได้มี วี่แววที่จะได้สละโสดในช่วงนี้นะครับส่วนคนที่แต่งงานแล้วอยู่กินกันแบบเปิดเผยนะครับคู่ของคุณเขาก็มีการเงินการทองที่ที่ดีขึ้นในช่วงนี้นะครับมีประมาณว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแล้วก็มีลู่ทางที่จะมีรายได้เข้ามาเพิ่มเติมมีรายรับเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะครับก็ถือว่าน่ายินดี อุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นจากการทำงานต้องบอกว่าบางคนรองานอยู่เนาะรองานอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้มีงานเข้ามา มีเกณฑ์ที่จะได้มีงานเข้ามามีมีลู่ทางมีการเงินเข้ามานะครับก็อดทนไปก่อนในช่วงนี้อาจจะหยิบจับอะไรทำที่บ้านไปก่อนนะครับไลฟ์ขายของหรือว่ามีการ ทำออนไลน์นะครับอยู่ที่บ้านในช่วงนี้หรือว่าบางคน work from home เนาะ บางคน ทำงาน ที่ที่ต้องใช้ศิลปะนะครับบางคนอาจจะไม่ถนัดเนาะมันเป็นงานช่วงนี้มันต้องอาศัยศิลปะอาศัย ความสุนทรีนะครับเพราะว่าคน เกิดความเครียดเยอะนะครับเราก็ต้องเอาเอาด้านจิตใจด้านศิลปะมามากล่อมเกลานะครับทำให้ทำให้ผู้คนมีความสุขนะครับก็งานพวกนี้ก็จะโดดเด่นขึ้นมานะครับอุปสรรคก็ค่อนข้างที่จะมีน้อยน้อยน้อยลงนะครับแล้วก็จะไม่จะมีความโดดเด่นเรื่องของความก้าวหน้าเรื่องของการเจริญงอกงามมากกว่านะครับในหน้าที่การงานเนาะ เป็นทางนั้นนะครับแล้วก็จะมีความสุขได้ไป ได้ไป ย้อนวัยนะครับได้ไปสังสรรค์แล้วก็ได้ไป เลี้ยงรุ่นนะครับได้ย้อนไปหาเดอะแก๊งนะครับหรือว่าบางคน งานที่คุณทำอาจจะต้องได้เกี่ยวข้องกับเด็กนะครับอาจจะต้องได้ไป ดูแลเด็กๆนะหรือว่าใครที่ทำงานไปสมัครงานอาจจะเป็นพี่เลี้ยงเด็กอะไรครับหรืออาจจะเป็น ไปขายผลิตภัณฑ์หรือว่าทำการค้าลงทุนที่เกี่ยวข้องกับ สินค้าแม่และเด็กก็จะได้รับพลังงานได้รับอิทธิพลดีๆในช่วงนี้นะครับอาจจะกระตุ้นยอดกระตุ้นยอดขายนะครับแล้วก็รวมถึง บางคนอาจจะได้ไป บริจาคเนาะมีเวลาไปบริจาคคืนกำไรสู่สังคมอะไรเงี้ยครับให้กับองค์กรมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับเด็กนะครับแต่ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนิดนึงเรื่องของ การปวดศีรษะเนาะการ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 อาจจะเป็นไมเกรนอะไรเงี้ยครับระมัดระวังแล้วก็เรื่องของคอหลอดลมต่อมทอนซิลนะครับมีปรากฏชัดเจนบางคนต้องใช้เสียงบางคนต้องนอนดึกแล้วก็เป็นนักร้องกลางคืนอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าช่วงนี้ ร้านค้าต่างๆร้าน สถานบันเทิงอาจจะต้องปิดไปเหมือนกับว่าต้องต้องปิดเป็นเวลาหรือว่ามันเปิดทำการไม่ได้นะครับก็หลายๆคนก็มาไลฟ์สดมาร้องเพลงแล้วก็มีการสนับสนุนแบบออนไลน์กันนะครับก็ถือว่า ขอให้คุณพักผ่อนให้เพียงพอนะครับจะได้มีพลังเสียงมาสร้าง ความสุขให้กับให้กับลูกค้าให้กับผู้คนนะครับให้ได้มีความสุขกันแล้วก็สู้ไปด้วยกันนะครับเป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวราศีพิจิกนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงชะตาของท่านใดพิเศษอยากจะ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใครที่อยากจะรับฟังคำพยากรณ์แบบสดๆก็ แบบ ดวงของดวงของแต่ละท่านนะครับก็จะหาเวลามาไลฟ์สดนะครับใน TikTok นะครับก็ไปติดตามด้วยนะครับรายละเอียดของ User TikTok ก็อยู่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็จะขึ้นให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วก็ต้นคลิปนะครับสำหรับการพยากรณ์นี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับใครไม่ลืมกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ร่ำรวยเงินทองมีล้นบัญชีทะลักกระเป๋าสตางค์ออกมาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ไว้พบกันใหม่ในการพยากรณ์ในครั้งหน้าสวัสดีครับ